วันนั้น นะฮะ ก็เลยได้ปฏิบัติต่ออีกสิบวันทีนี้ก็จะเริ่ม <laughs> เขาเรียกว่าสนุกเลยครับปฏิบัติสนุกด้วยความที่เรามีพื้นฐานการปฏิบัติดีอยู่แล้วนะก็เลยสนุกกับการปฏิบัติมากก็เลยหายก็เลยหายไปเลยยี่สิบห้าวันกับการปฏิบัตินะฮะแล้วก็ กลับมาซักผ้าจัดของเตรียมงานสารพัดงาน ที่ เราต้องรับผิดชอบก็เลยเพิ่งได้มาไลฟ์วันนี้แหละครับ นะ มีหลายๆอย่างที่หลวงพี่ได้มา หลวงพี่ยอมเสียเวลา หลวงพี่ยอมแลกกับเวลาไปแต่ได้หลายๆอย่างกลับมาหลวงพี่มีความสุขครับอยากให้ทุกคนได้ร่วมอนุโมทนาบุญนี้นะถือว่าได้ปฏิบัติเต็มที่เลยยี่สิบห้าวัน นะ ดอกไม้บูชาพระควรเป็นดอกไม้สดหรือดอกไม้ประดิษฐ์คะ ถ้า เป็นดอกไม้สดก็ดีนะสำหรับหลวงพี่นะเป็นดอกไม้สดก็ดีเพราะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์อ่ะเราจะไม่ค่อยได้ใส่ใจ เราจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการที่เราจะต้องมาจัด มาเปลี่ยนมา เขาเรียกว่า มาทำความสะอาดเขา แต่ถ้าเป็นดอกไม้สดอ่ะมันมีการเหี่ยวแห้งได้ มันมีการเฉาได้มันมีการเก่าได้ ไอ้ดอกไม้ประดิษฐ์ก็เก่าได้แหละแต่มันจะเก่าช้าหน่อยนะครับแต่ดอกไม้สดมันเหี่ยวเร็วมันแห้งเร็วมันเก่าเร็วนั่นแสดงให้ถึงว่าเราต้องมีความรับผิดชอบในการเปลี่ยนดอกไม้ถวายพระ นะฮะ เมื่อเรามีใจที่รับผิดชอบต้องรับผิดชอบทุกวันพระต้องเปลี่ยนดอกไม้อย่างเงี้ยใจเราจะจดจ่ออยู่กับการเปลี่ยนดอกไม้การบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งมันเป็นกุศโลบายให้เราได้เข้าถึง เขาเรียกว่า <coughs> ความเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติได้ง่ายกว่า นะครับ หลวงพี่กี่พรรษาแล้วครับโอ้สิบกว่าแล้วครับสิบกว่าพรรษาละ นะแก่แล้วฮะ <laughs> แก่แล้ว <coughs> อ่ะไล่หาคำถามก่อน ด้วยเหตุใดทำไมคนเราจึงเกิดมารวยและจนแตกต่างกันครับหลวงพี่ ทำมาไม่เหมือนกันครับ เราให้ไม่เหมือนกันใจที่เราคิดจะให้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่ามันเป็นผลของกรรมที่เราต้องได้รับทำกรรมดีเราย่อมได้ดีทำกรรมชั่วเราย่อมได้ชั่ว บางคนไม่เคยทำเขาเรียกว่าทำทานมาเลยไม่เคยได้ให้ทานอะไรมาเลยมีความตระหนี่ทีเหนียวที่จะให้ทาน และพอเกิดมาใหม่ได้อยากเป็นมนุษย์ทีนี้อยากรวยบ้านี่นะอยากจะรวยแต่ไม่เคยทำทานเลยนะครับในอดีตไม่เคยทำมาเลยทำยังไงมันก็ไม่รวยทำยังไงมันก็ไม่ถูกหวยทำยังไงมันก็ ต้องมีปัญหาทางการเงินเพราะเราไม่เคยได้ให้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนแตกต่างกันได้ให้เต็มใจที่จะให้ไม่หวงแหนแล้วก็ไม่เสียดายทีหลัง นะฮะ เขาเกิดมาปุ๊บเขาอยู่บนกองเงินกองทองเลยครับ เขาเกิดมาพร้อมลาภยศชื่อเสียงเงินทอง เกิดมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มนุษย์ต้องการนั่นเพราะเขาให้มาก่อน นะฮะ ใจที่อยากให้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญบางทีใจที่อยากจะให้มันไม่เปิดนะฮะมันไม่มีเราทำแค่หวังว่าเราอยากรวยเช่นวันนี้เราทำบุญเพราะเราหวังว่าเราอยากรวย ในวันพรุ่งนี้หรืองวดถัดไปอย่างเงี้ย นะฮะใจมันไม่เปิดครับการทำบุญให้ใจเปิดต้องทำบุญด้วยใจที่เป็นอิสระจากบ่วง บ่วงของความอยากได้บ่วงของความอยากมีบ่วงของตัณหา บ่วงของความที่เราอยากจะถูกหวยอยากรวยอยากได้เงินอยากอะไรอย่างเงี้ย เราต้องหลุดออกมาจากตรงนี้ให้ได้ก่อนทำบุญด้วยใจที่เป็นอิสระจากบ่วงพวกนั้น ทำเพราะเราอยากทำทำเพราะเราอยากให้อยากให้ผู้อื่นเขาได้ประโยชน์อยากให้ผู้อื่นได้มีความสุขอยากให้ผู้อื่นเขาได้รับสิ่งดีๆนี่แหละครับไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้เราได้ไว นะทำเพราะใจที่อยากจะน้อมบูชาพระรัตนตรัยอยากจะทำน้อมบูชาพระพุทธเจ้า อย่างเงี้ยครับ ยิ่งได้ไวเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่หลวงพี่อยากจะสอนพวกเรานั่นแหละ นะครับ อยากให้พวกเราได้นึกถึงตรงนี้พวกเราจะได้กลับมาอย่างที่พวกเราไม่คิดว่ามันจะได้ ทำด้วยใจที่ไม่คิดอยากได้อะไรกลับมา นั่นแหละครับจะทำให้เราได้กลับมาอย่างรวดเร็วเลย นะ สวัสดีพ่อแม่ทุกๆคนค่ะครับสวัสดีครับเจริญพรครับ <coughs> หลวงพี่กลับมาอาจจะยังไม่ชินกับสภาวะในห้องอัดนะด้วยความที่ทำฉากใหม่อะไรใหม่นะครับ ประทีปโลกไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่หรอคะหลวงพี่ต่างกันยังไง ต่างครับ ต่างไหมประทีปโลกกับปฏิบัติเต็มที่อยู่แล้วแต่ประทีปโลกเราจัดเป็นคอร์สใช่ไหมแต่ที่หลวงพี่ไปอ่ะด้วยความที่ถูกบังคับไปในตอนแรกอ่ะคือถูกบังคับไปคุณโยมนะ มันถูกบังคับไปหลวงพี่เลยได้ปฏิบัติเต็มที่เพราะส่วนตัวหลวงพี่เองอ่ะหลวงพี่หนึ่งในส่วนงานของหลวงพี่เยอะในส่วนที่ตรงพี่ต้องรับผิดชอบมันมีเยอะหลวงพี่จะไม่มีเวลาได้ปฏิบัติเต็มที่เหมือนนักปฏิบัติหรอกครับนะพอช่วงนักปฏิบัติมาสิ่งที่หลวงพี่ทำก็คือต้องลงสอนถูกไหมล่ะก็จะเป็นช่วงเวลาที่หลวงพี่ไม่ได้ปฏิบัติอีก ใช่ไหมล่ะฮะการที่หลวงพี่ไปอย่างนั้นก็คือการที่เรา ได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่ในส่วนของหลวงพี่เองแต่พวกเรามาประทีปโลกเนี่ยหลวงพี่ก็ให้พวกเราเต็มที่เหมือนกัน นะ นั่นแหละครับมันคือความแตกต่าง แม่ชอบกินเหล้าซื้อเหล้าให้แม่กินจะบาปไหมครับ โอ้ยปัญหาโลกแตกเนาะอันนี้นะฮะคุณแม่ชอบกินเหล้า นะครับถ้าเราไม่อยากให้คุณแม่ดื่มเนาะเราก็ พยายาม นะฮะด้วยกุศโลบาย เขาเรียกว่า ใช้ความใช้ธรรมะ เข้าแทรกแม่หนูไม่อยากซื้อเหล้าให้แม่กินแม่หนูกลัวแม่ไม่สบายหนูกลัวแม่อยู่กับหนูได้ไม่นาน นะเอาความรักความรักเท่านั้นแหละครับที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ หนูเห็นคนกินเหล้าแล้วเขาไม่สบาย หนูก็เลยไม่อยากให้แม่กิน เดี๋ยวแม่จะไม่สบาย นะ เราพยายามเปิดธรรมะให้แม่ฟังมั่งเนาะ นะครับ บวชสามวันได้ไหมครับ เพราะต้องดูแลที่บ้านครับ ต้นสักสุกฤตนะครับ บวชกี่วันก็ได้นะ บวชกี่วันก็ได้ จะบวชเช้าสึกเย็นเลยก็ได้ ไม่มีปัญหา นะครับ ทีนี้เนี่ยบวชสามวันเราก็อยากให้มันได้อะไร ดีๆกลับไปแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เต็มที่ นะครับ นะ สวัสดีครับ หลวงพี่บิ๊กเจริญพรครับทุกคน <coughs> กนมัสการค่ะ หนูเพิ่งสูญเสียพ่อจากอุบัติเหตุ ขอแนวทางการหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ค่ะ สาธุ นะครับ ก่อนอื่นคุณพักจีลา หลวงพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยก่อนนะ หลวงพี่ขอให้ <coughs> คุณพ่อของคุณพักจีลาไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคตินะครับ การที่คุณพักจีลาอาจจะคิดถึงคุณพ่อบ้าง อาจจะเสียใจบ้าง มันไม่ผิดเลย นะ คุณพักจีลาไม่ผิด คุณพักจีลา มันคือช่วงชีวิตหนึ่ง ที่คุณพักจีลาต้องเจอ เราไม่สามารถหลีกหนีความตายได้ เราไม่สามารถยื้อความตายของคนรอบข้าง แม้กระทั่งตัวเองได้ การจากกันมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดา จะรักกันแค่ไหน วันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี วันหนึ่งเราก็ต้องสูญเสียไปอยู่ดี แต่แค่ การสูญเสียนั้นมันไม่ทันให้เราได้เตรียมใจ เราเลยเป็นทุกข์กับการสูญเสีย นะครับ เราเลยเป็นทุกข์กับเขา ก่อนอื่นหลวงพี่อยากให้คุณพักจิลา เนาะ ลองหลับตาดูสิ มองเข้าไปที่หัวใจตัวเอง ไปที่คุณพักจิลาอาจจะเห็นหัวใจตัวเองกำลังร้องไห้อยู่ คุณพักจิลาอาจจะเห็นหัวใจตัวเองกำลังเจ็บปวด เสียใจ เสียดาย มีความรู้สึก มากมาย ที่มันเอ่อล้นอยู่ในนั้น สำคัญเลยคุณพักจิลาอย่าอยากให้ตัวเองหยุดร้องไห้ในใจ คุณพักจิลาอย่าอยากให้ตัวเอง อย่าห้าม นะ อย่าไปเบรกความรู้สึก พอยิ่งเบรก ความรู้สึกจะยิ่งรุนแรง เหมือนคุณพักจิลาสร้างเขื่อนกั้นน้ำอะ เอาหินมาก่อเป็นเขื่อนกั้นน้ำ ไม่นาน น้ำในเขื่อนก็จะทะลักท่วมท้นพังหินที่คุณพักจิลาก่อ แต่อยากให้คุณภักจิราขึ้นมายืนดู นะครับยืนดูความรู้สึกตัวเองสิ ตอนนี้ฉันเสียใจความเสียใจเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรเนาะ มันมีสาเหตุมาจากความเสียดาย มันมีสาเหตุมาจาก การที่เราไม่ได้เตรียมใจมาก่อน เนาะและสาเหตุของการไม่ได้เตรียมใจคืออะไรเพราะเราไม่เคยฝึก เพราะเราไม่เคยฝึกเลย เราไม่เคยฝึก ที่จะเตรียมใจ ในภาวะตรงนี้ การเสียใจไม่ผิดการร้องไห้ก็ไม่ผิด การที่ เราเอาน้ำตาแห่งความเสียใจ กลั่นออกมาจากหัวใจของเรามันไม่ผิด คุณภักจิราแค่ยังไม่รู้สาเหตุของการออกจากทุกข์ แต่สาเหตุการออกจากทุกข์ที่แท้จริงคือการตามรู้เท่าทันทุกข์ เสียใจอยู่ให้รู้ว่าเสียใจ ตอนนี้เสียใจนะเสียใจนะ เสียใจนะ กำหนดเขาไปเรื่อยๆครับกำหนดอย่างเบาๆเพ่งตรงความเสียใจ ร้องไห้หนอร้องไห้หนอ ร้องไห้หนอ เสียใจหนอเสียใจหนอ เสียใจหนอ ด้วยความคิดเรายังตามไม่ทันขันธ์ห้าแต่ไม่เป็นไรครับไม่ผิดนะคุณภักจิราหลวงพี่ไม่ได้ตำหนิคุณภักจิรานะคุณภักจิราไม่ผิดครับ นะ แต่ หลวงพี่เชื่อว่าคุณภักจิรา จะก้าวออกมาจากความเสียใจได้จะยอมปล่อยคุณพ่อ ที่ ท่านไปสู่ภพภูมิอื่นแล้วได้ออกจากใจจริง ท่านแค่เปลี่ยนภพภูมิครับ ท่านไม่ได้หายไปไหนเลย และสำคัญ นะ คุณพ่ออยู่ในใจคุณภักจิราเสมอ ความทรงจำดีๆที่มีให้กันมันอยู่ในใจคุณภักจิราเสมอ ความรู้สึกดีๆที่คุณภักจิรามีให้คุณพ่อ และคุณพ่อมีให้คุณภักจิรา มันอยู่ในใจคุณภักจิราเสมอ คุณภักจิราสามารถรักพ่อ ได้เพียงแค่นึกถึง คุณภักจิราสามารถดูแลพ่อ ได้เพียงแค่คุณภักจิรา เริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มการเจริญจิตภาวนาเริ่มแผ่เมตตา คุณภักจิราสามารถทำได้เลยครับ นะพี่ขอเป็นกำลังใจให้คุณภักจิรานะขอให้คุณภักจิรามีความสุขมากๆครับ หลวงพี่หายไลฟ์ไปนานเลยหลวงพี่ไปอบรมวิปัสสนามาคุณโยมนะฮะ กราบสาธุในธรรมที่พระอาจารย์มาสอนมนุษย์ที่ยุคในโลกนี้ในโลกออนไลน์ครับเจริญพรครับ นะได้ยินมาว่าถ้า ขานนาคไม่ได้จะไม่ได้บวชจริงไหมครับหลวงพี่ เอาจริงๆนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับแต่ณปัจจุบันหลวงพี่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างมีการอนุโลมให้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องลองฝึกดูนะครับ ปกติจะถือศีลห้าภาวนานั่งสมาธิประจำจะพยายามไม่ให้เกิดความเพลิน ครับ นะ นั่นแหละครับคุณโยมความเพลินนี่ก็น่ากลัวนะเรามักจะหลงเพลินหลงสุข นะฮะ ทีนี้เนี่ย เราสามารถละได้นะครับละความเพลินละนันทิ ด้วยการรู้เท่าทันความเพลิน นะฮะเพลินเกิดขึ้นก็สุขหนอสุขหนอสุขหนอเพลินใจหนอเพลินใจหนอเพลินใจหนอ บางคนมันเกิดพร้อมกับความสว่าง ก็กำหนดสว่างหนอสว่างหนอสว่างหนอ สงบหนอ นะรู้เท่าทันให้จิตรู้เท่าทัน นะครับดื่มสุราแล้ววันนั้นสวดมนต์ได้ไหม หลวงพี่ไม่อยากให้สวดเพราะว่า หนึ่งสติเราไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์การสวดมนต์ที่จะให้ได้ผลดีที่สุดคือการที่เรามีสติจดจ่อกับการสวดมนต์ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนสวดมนต์อ่ะเห็นลักษณะของ พอจิตมันรวมเป็นสมาธิอ่ะมันเริ่มเริ่มจะเป็นสมาธิอ่ะนะเป็นขณิกะสมาธิเราจะเห็นปากขยับอ่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิอย่างนี้เลยนะ นะนั่นแหละครับคือการสวดมนต์ให้มันเกิดสมาธิจะได้พลังแห่งการสวดมนต์เต็มร้อยเลยนะฮะตรงนี้สำคัญถ้าเกิดว่าสมาธิเราไม่ค่อยดีสมาธิเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ไม่อยากให้สวดนะ ปกติจะถือศีลห้าภาวนานั่งสมาธิประจำการใช้ชีวิต ปีใหม่นี้ต้องร้องเพลงเพื่อให้คนหมู่มากฟังจะผิดไหมครับไม่ผิดหรอกครับนะเราเอางี้หลวงพี่ให้ข้อคิดว่าคุณอนุวัฒน์ให้ความสุข กับ คนที่เขาได้ฟังเรา ให้ความสุขกับคนที่เขานั่งอยู่ข้างล่างเนาะเราจะได้ไม่เป็นทุกข์นะครับเพราะเราถือศีลห้าไงไม่ได้ถือศีลแปดถ้าถือศีลแปดร้องเพลงมันก็ผิดแหละ นะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะหลวงพี่เพราะปีใหม่หลวงพี่ต้องไม่ว่างมาเทศแน่ๆเจ้าค่ะปีใหม่เนาะปีใหม่มีคอร์สนะครับจะได้เทศในคอร์สแทนอาจจะได้ไลฟ์ในช่วงคอร์สนะครับและอาจจะได้ไลฟ์ในช่วงปฏิบัติธรรมข้ามปีเนาะอาจจะได้ไลฟ์ช่วงนั้นยังไงก็ถ้าไม่ได้ไปไหนก็มาสวดมนต์ข้ามปีปฏิบัติธรรมข้ามปีกันนะครับ <coughs> ผมบวช มีพระนำสวดทุกอย่างครับนั่นแหละครับบางที่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะฮะแต่สำหรับบางที่เขาก็ยังอนุรักษ์ในความเป็น ปกติแบบเดิมอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเข้าไปศึกษาดูว่าเออเขาเป็นแบบไหนนะแต่ฝึกไปน่ะดีแล้วนะครับฝึกไปน่ะดีแล้ว น้อมกราบนมัสการสาธุคำสอนค่ะหลวงพี่ครับ ปกติสวดมนต์ทุกวันค่ะครับนั่นแหละครับดีแล้วครับสวดมนต์ทุกวันนะถ้าเกิดว่ามันวันไหนดื่มเราก็สวด หลวงพี่ก็ไม่อยากให้ดื่มอยู่ดีอะนะครับมันเป็นการไม่เคารพในพระรัตนตรัยอะนะนะ หนูมีเรื่องคดีความจะเกิดในอนาคตจะแก้ไขอย่างไงได้บ้างทุกข์ใจมากค่ะละความทุกข์ไม่ได้เลย คุณหงใช่ไหม H O N G S หง นะหงเติม S นะฮะ อยากให้คุณหงปฏิบัติธรรมอยากให้คุณหง ได้เจริญภาวนานะ ช่วยได้ครับถ้าคุณหงเชื่อในพลังของการเจริญจิตเชื่อในพลังของการภาวนาช่วยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ไปปฏิบัติธรรมให้พ่อมาห้าวันพ่อจะได้ไหมคะ อยู่ที่ใจเราเนี่ยแหละ ใจเราคิดว่าได้ ใจเราส่งถึงจิตเป็นสมาธิ นะฮะยังไงก็ได้ นะ ไม่เห็นหลวงพี่นานเลยเจ้าค่ะหลวงพี่ไม่อยู่หลายวัน นะ หลวงพี่ไม่อยู่หลายวันไม่อยู่เป็นเดือนเลย <laughs> นะครับนะไปปฏิบัติไปเขาเรียกว่าไป อบรมพระวิปัสสนาจารย์มานะครับ พยายามไม่ทุกข์และยอมรับแต่ละความทุกข์ไม่ได้เลยพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์อ้อนวอนแต่ทุกข์ นะครับ มันธรรมดาแหละครับนะสภาวะที่เราจะไม่เคยเจอกับเขาเราก็ต้องเรียนรู้เขาไปทุกข์บ้างสุขบ้างนะครับณตอนนี้ทุกข์เราก็พิจารณาทุกข์ไปทุกข์หนอทุกข์หนอทุกข์หนอ ลองดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันถ้าเราปฏิบัติธรรมเราเห็นตัวเนี้ยมันจะค่อยๆฟีบลงความทุกข์มันจะค่อยๆหายไปลองฝึกดู พระอาจารย์ถ้าโยมติดความสงบแก้ไขแบบไหนคะเมตตาบอกด้วยค่ะเพราะเวลาปฏิบัติ เพราะเป็นฆราวาสมันหนีไม่พ้นความวุ่นวาย เวลาปฏิบัติแล้วติดความสงบใช่ไหมเวลาเรานั่งสมาธิแล้วมันเกิดความสงบเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ อยากจะออกจากสงบแต่มันก็สบายเหลือเกินอ่ะมันฟินเหลือเกินมันดีเหลือเกินนะครับไม่รู้จะออกกับมันยังไงดีนะครับ เวลามันสงบปุ๊บให้เรากำหนดเลยครับดูความสงบไปเรื่อยๆอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไหลไปในบ่อของความสงบดูสงบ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 เดี๋ยวมันออกมาเองครับ นะ ได้มาปฏิบัติธรรมที่พระอาจารย์ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ขึ้นไอ้นี่ให้ขึ้นเทคตัวอักษรให้ถ้าอยากจะมาปฏิบัติธรรมนะครับอ่าแอดแอปเขียวๆนะมาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับแคปกันไว้นะคุณโยมนะแคปไว้แล้วก็ มาร่วมปฏิบัติธรรมอยากจะมาช่วงปีใหม่มาได้เพราะรู้สึกว่าช่วงปีใหม่หลวงพ่อท่านจะรับคนไม่จำกัดนะครับปกติจะรับจำกัดเพราะมันไม่มีที่นอนนะฮะแต่ถ้ารับคนไม่จำกัดก็เอาเต็นท์มาด้วยนะครับแคปไว้นะ เดี๋ยวพี่ขอปิดตัวอักษรนะแคปยัง อ่าที่ไหนคะสุพรรณบุรีดอนเจดีครับนะอยู่สุพรรณหลวงพี่เป็นพระสุพรรณนะพระสุพรรณบุรี นะครับทำยังไงให้จิตไม่ฟุ้งซ่านครับ <coughs> ทำยังไงให้จิตไม่ฟุ้งซ่านเนาะเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามักเผลอคิดฟุ้งซ่านอยู่แล้วล่ะครับมันเป็นเรื่องปกติก่อนอื่นเราอย่าเบรกความฟุ้งซ่านครับบางคนปฏิบัติธรรมแล้วฟุ้งซ่านพอฟุ้งซ่านปุ๊บโอ๊ยอย่าฟุ้งซ่านอย่าฟุ้งซ่านโอ๊ยเก็บเก็บเก็บอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดนะมันเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่ซึ่งปฏิบัติแรกๆหลวงพี่ก็เป็นครับนะมันเป็นปกติมันไม่ผิดเลยแต่เราต้องยอมรับความฟุ้งซ่านให้ได้ก่อนโอ๊ยตอนนี้ฟุ้งนะฟุ้งหนอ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 นะครับความฟุ้งซ่านมันเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าครับมันต้องเกิดอยู่แล้วในการปฏิบัติธรรมนะนะเราเลี่ยงมันไม่ได้ครับมันต้องเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยขอให้มันเกิดแล้วเราตามทันก็พอนะครับ หลวงพี่อยู่ศูนย์สมาธิประทีปโลกครับดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะ <coughs> เพิ่งบวชชีพราหมณ์สามวันค่ะแต่เพิ่งสึกมาเมื่อวานมีแม่ชีท่านหนึ่งบอกว่ามองเห็นผู้หญิงแก่ตามเรามาด้วย นะครับเออประสบการณ์หลวงพี่เคยโดนทักแบบนี้เหมือนกันก่อนหลวงพี่จะเจออุบัติเหตุใหญ่เนาะ วันนั้นไปทำงานเนาะกลับมากลับบ้านดึกกลับบ้านดึกหลวงพี่ทำงานไม่เป็นเวลาครับเป็นฟรีแลนซ์บางทีก็เร็วบางทีก็ช้าวันนั้นทำงานกลับบ้านดึกคุณโยม กลับบ้านเกือบเที่ยงคืนทีเนี้ยนั่งรถสองแถวเข้าซอยหมู่บ้านมันมีตลอดไงรถสองแถวมีตลอดคืนเนาะเข้าซอยหมู่บ้านมา ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอกำลังจะจ่ายตังค์ <laughs> คุณโยมรถสองแถวตอนนั้นเป็นฆราวาสอยู่เนาะคุณโยมรถสองแถวบอกว่า เอ้าน้องมาสองคนไม่ใช่เหรอ หันไปปุ๊บ ไม่มีพี่มาคนเดียวผมมาคนเดียว <laughs> โดนทักครับไม่นานครับไม่เกินเดือนโดนอุบัติเหตุ <laughs> นะ โดนอุบัติเหตุใหญ่ครับ นั่นแหละครับแล้วบางทีคนที่เขาเห็นอะไรแบบนี้ได้ เขาทักได้ยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่สบายใจก็นั่นแหละครับพยายามทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญให้เขา นะครับ พระอาจารย์คนเป็นแม่เมื่อทำบุญสวดมนต์แล้วอยากให้ลูกมีส่วนในบุญนั้นทำอย่างไรคะ นะครับเวลาที่เราทำบุญสวดมนต์แล้วเราสงบจิตสงบใจสักพักหนึ่งเนาะเราก็อธิษฐานจิตเอาลูก ขอให้บุญที่เราทำนี้ขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขภาวนาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยสักสิบครั้งขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขและนึกถึงหน้าเขาอยู่ข้างหน้า ขอให้เขามีความสุขนะครับบุญนี้แหละพลังจิตเนี่ยสำคัญพลังจิตของคนเป็นแม่เนี่ยยิ่งสำคัญนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่ความรักลูกมันมีแบบ อันนี้ที่ไม่ได้ อาจจะไม่เหมารวมนะครับเพราะมันมีคนที่ไม่รักลูกก็มีเหมือนกันแต่คนเป็นแม่ที่เขารักลูกอยากให้ลูกมีความสุขอย่างเงี้ยมันมีเยอะนะครับพลังจิตตรงนี้มันสำคัญ นะฮะพลังจิตมันสืบต่อส่งต่อกันได้จริงๆ คุณอธิษฐานไปเลยในปฏิบัติธรรมเสร็จปุ๊บหรือสวดมนต์เสร็จปุ๊บหรือทำบุญอะไรก็ตามเสร็จปุ๊บทำสมาธิสักพักหนึ่ง นะหาที่สงบสงบนั่งสักพักหนึ่ง สงบจิตสงบใจอธิษฐานจิตเลยขอให้ลูกด้วยบุญที่เราทำนี้ขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขอย่างเงี้ยไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆกำหนดจิตให้เป็นความสว่างไล่ไปนะครับนั่นแหละนะ ความหลงเป็นนักบวชที่ไม่มีจริงเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นแหละครับ ถ้าอยากถือศีลแปดกินมังสวิรัติให้คนในครอบครัวต้องอธิษฐานยังไงคะหลวงพี่ก็บอกเลยครับว่า หนูวันนี้ข้าพเจ้านางนางสาวนายหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะบารมีถือศีลแปด นะเพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับบุคคลในครอบครัวของข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาหรือใครก็แล้วแต่ละอธิษฐานไปอย่างนี้แหละครับ การอธิษฐาน นี่แหละ คำอธิษฐานนี่แหละคือแรงใจสำคัญที่จะทำให้เราทำได้ นะฮะพูดโกหกมีกี่ระดับครับ พูดโกหกก็มีมันก็มีหลายระดับนะระดับบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะครับหรือบางทีโกหกเพื่อความจำเป็นหรือโกหกเพื่อให้เกิด ความสนุกสนานหรือโกหกเพื่อให้เกิดความแตกแยกเกิดโกหกเพื่อให้เกิดความร้าวฉานก็มี โกหกเพื่อให้คนอื่นเป็นทุกข์ก็มีเช่นพวก call center หรืออะไรเงี้ยนะฮะการถือศีลแปดไม่ใช่นักบวชในพระพุทธศาสนา การหลงเป็นนักบวชไม่มีจริงเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ แต่การถือศีลแปดเนี่ยมันเป็นการที่เรามาฝึก การเป็นศีลพรหมจรรย์การจะเจริญในธรรมได้นะครับมีหลายแนวทางที่จะเจริญในธรรมได้การถือศีลแปดก็เป็นหนึ่งในการฝึกให้เราเจริญในธรรมได้ นะครับไม่ผิด นะ ถึงแม้พระพุทธเจ้าถ้าจะไม่ได้มีบัญญัติ ให้เราถือศีลแปด แต่การถือศีลแปดมันเป็นอุบายหนึ่ง ที่ทำให้เราเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวพี่ขอไปศึกษาตรงนี้ก่อนหลวงพี่จำได้ว่าหลวงพ่อท่านเคยพูดว่าพุทธเจ้าท่าน ท่าน ท่านให้ถือศีลพรหมจรรย์เนาะ การถือศีลแปดเนี่ยมันคือศีลพรหมจรรย์ไกลๆนะครับมันคือศีลพรหมจรรย์ไกลๆนะการที่เราไม่นอนกับสามีนอนกับภรรยานั่นก็คือการที่ทำให้เราห่างจากความกำหนัด อย่างเงี้ยครับนะหลายๆอย่างในศีลแปดเนี่ย มันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่บิ๊กครับสามารถอุทิศบุญให้คนที่ยังไม่ตายได้ไหมครับแผ่เมตตาลูกนะเขาเรียกแผ่เมตตาพอเป็นการอุทิศบุญเราก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันมันก็แปลกๆเกินไปนะแต่ในความเป็นจริงหลวงพี่ก็เคยกรวดน้ำให้คนเป็นนะ พี่เคยกรวดน้ำให้คนเป็นถอนคำอธิษฐานถอนคำสาบานถอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำสมาธิเสร็จแล้วมากรวดน้ำให้เขานะเขียนชื่อเขาลงดินแล้วกรวดน้ำไม่นานครับหลุดฮะไม่ใช่หลวงพี่หลุดนะหมายถึง คนบางคนก็หลุดออกไปจากหัวใจของเราได้ ฉันข้าวหรือยังหลวงพี่ยังครับยังเลยเนี่ยเริ่มเริ่มปวดท้องแล้วเนี่ยครับลักษณะที่แม่ชีบอกคือคุณยายของหนูเองค่ะที่ท่านเสียไปแล้วแต่แม่ชีบอกท่านมาขอส่วนบุญเราค่ะครับอันนั้นแหละก็อุทิศส่วนบุญให้คุณยาย นะครับ กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่เดือนที่แล้วขอพรกับหลวงพี่แม่ป่วยตอนนี้แม่จากไปอย่างสงบแล้วค่ะ หลวงพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคุณจันยาขอให้คุณแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ หนูอยากทราบว่า ทำไมยายถึงมาอยู่กับหนูทั้งที่แม่กับน้าก็ทำบุญให้ยายตลอดอันนี้ก็เกินความสามารถของหลวงพี่อะนะ นะครับ บางทีคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ บางทีเขามีห่วงกับใครเขาก็จะอยู่กับตรงนั้นแหละจิตสุดท้ายก่อนตายเขานึกถึงใครก็จะไปอยู่กับคนนั้นน่ะ กราบนมัสการหลวงพี่บิ๊กครับเจริญพรครับสาธุทุกคนเลยครับ ปฏิบัติธรรมของหลวงพี่สามวันครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่นะ นะแต่ อันนี้ก็เรามาฝึกกันก่อน นะครับลองฝึกกันก่อนเอาละเดี๋ยวหลวงพี่ขอตัว นะครับไปแล้วนะ มันถึงเวลาละสายแล้วนะครับหลวงพ่อท่านรออยู่ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเอาไว้เจอกันในวันถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับขอตัวก่อนนะฮะวันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ด้วยเพราะว่างานก็ยังไม่เสร็จนะฮะยังเคลียร์งานไม่เสร็จแต่ไหนๆก็มาเคลียร์ฉากหลังมาเคลียร์ไฟเคลียร์แสงแล้วก็ไลฟ์ซะหน่อยแล้วกันนะครับเอาละเดี๋ยวเจอกันคุณโยม